สืบเนื่องจากโครงการคิดใสใจสะอาดเพื่อชาติเพื่อในหลวง ที่ได้ดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยได้รับเกียรติจากพณท่านพลเรือเอกชุมพลประจุสานนท์ องคมนตรี เป็นประธานเปิดโครงการ เพื่อพัฒนาศักยภาพทักษะเยาวชน ห้า ด้าน ประกอบด้วย ด้านศาสนา การศึกษา ศิลปวัฒนธรรม กีฬา และสิ่งแวดล้อม มุ่งส่งเสริมให้เยาวชนไทย คิดดีทำดี ทั้งกาย วาจา ใจ ธำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เยาวชนในทุกภาคของประเทศได้ร่วมประกาศเจตนารมณ์ เป็นเครือข่ายเยาวชนคิดใสสร้างไทยยั่งยืนมาอย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ทางโครงการได้แต่งตั้งเยาวชนจิตอาสา ผู้บำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมให้เป็นทูตคิดใส ดังนี้ คุณกิติพันธ์นุตยกุล คุณชัยนนท์จันเต็ม คุณฐปณีเอียดศรีชัย คุณเกวลินศรีวรรณา คุณพสินเรืองวุฒิ คุณรำพาจิรสมิทธา คุณอัญชสามงคลสมัย คุณภัทรินเจียรสุข คุณจุฑาทิพย์ภักดีกุล เด็กหญิงกุลธีรายอดช่าง เด็กชายณัฐพัฒน์นิมจิรวัฒน์ เด็กหญิงสุพิศราชัยยานุกิจ และทูตคิดใสไอดอล ประจำปีนี้ได้แก่ นักแสดงมากความสามารถและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน คุณณัฐวุฒิสกิจใจ จากความสำเร็จของโครงการ วันนี้ ช่อง สาม Family ช่อง สิบสาม เปิดเวทีรับสมัครเยาวชนไทยทั่วประเทศ อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปี เพื่อเข้าร่วมประกวดแข่งขันความสามารถด้านต่างๆ โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิดังนี้ พี่นกนิรมนเมธีสุวกุล พี่นิดาธนิดากิจบำรุง พี่แซคธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณ พี่หมอแอร์ พันตำรวจโทหญิงแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาล พี่เก่งกฤษดินสุวรรณบุปผา พี่มอริสเคคริสตชน และพี่ป่อปุญญวีสุกุลวรเศรษฐ์ ร่วมค้นหาสุดยอดเยาวชนแห่งปี สิบสาม คน สู่เส้นทางฝัน สัมผัสประสบการณ์จริง ช่อง สาม Family ช่อง สิบสาม